นี่เป็นหลวงพ่อองค์ดำ ที่อยู่ในมหาลัยนาลันทา ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นชาวพุทธในประเทศไทยก็ดี ในต่างประเทศก็ดี ก็ให้ความเคารพต่อหลวงพ่อองค์ดำ คนอินเดีย ซึ่ง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวฮินดูก็ให้ความเคารพศรัทธา หลวงพ่อองค์ดำนั้นเป็นพระพุทธรูปที่อยู่ในยุคสมัย เก้าร้อย หรือสมัยปาละ ซึ่งมีความ โดดเด่นสวยงาม ซึ่งยุคเดียวกันที่เป็นหลวงพ่อเมตตา พุทธรูปนั้น ก็มีอยู่ห้ายุค ยุคยุคแรกก็คือพศ สี่ร้อย ห้าร้อย หรือว่าคันธราช สองก็คือหกร้อย สมัยมัทุรา สาม เจ็ดร้อย กัทบาลบดี แปดร้อย สมัยคุปตะ หลวงพ่อองค์ดำพ่อเมตตานี้เรียกว่าสมัยปาละ เก้าร้อย ซึ่งในครั้งก่อนก็มีความเจริญ ชาวพุทธทั้งหลายก็พากัน ได้ แกะสลัก พระพุทธรูปหินดำ หลวงพ่อองค์ดำก็ดี หลวงพ่อเมตตาก็ดีจะเป็นหินดำ ซึ่ง มีความคงทน แล้วก็มีพุทธศิลป์ที่มีความ โดดเด่นเป็นปางมารวิชัย เมื่อเราทั้งหลายได้มีโอกาสได้เดินทางมาบูชาสักการะ ก็ให้ระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แล้วก็สวดบท โพชฌังโค ก็บทสักขตวา ให้เราหมดทุกข์หมดภัยหมดโรค หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย แล้วก็สร้างคุณงามความดี สิ่งใดที่มันไม่เกิน กรรมหรือว่าไม่เกิน สิ่งที่เราทำไว้ก็จะเป็นอโหสิกรรมโรคภัยไข้เจ็บก็จะ อันตรธานหายไป คนอินเดีย เขาก็มีความเชื่อเวลาเจ็บป่วยไข้ก็ พากันมา กราบมาไหว้แล้วก็เอาน้ำมัน มะพร้าว มาทาที่หลวงพ่อองค์ดำ แล้วก็อธิษฐาน ให้หายโรคหายภัยก็เอาน้ำมันมะพร้าวมา ทาที่หน้าผากของตัวเอง เมื่ออธิษฐานแล้วก็ทำแล้วก็ ก็หายจากโรคภัยก็จึงทำให้ความศรัทธานี้ มีอยู่ในหลวงพ่อองค์ดำ ฉะนั้น ก็ถือว่าเป็นพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อองค์ดำหลวงพ่อเมตตาที่เราได้ มี ความระลึกถึงหรือว่าเรามีโอกาสได้ไปกราบไปไหว้บูชาสักการะ ก็จะเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิริมงคล แล้วก็ถ้าเรามี โอกาสก็บูชามาที่บ้าน องค์หนึ่งก็ ประมาณ สี่ร้อย ห้าร้อย ไม่แพงหรือว่า หนึ่งพัน เพื่อเพราะว่าหิน ก็หลายล้านปีหรือว่าหลาย กว่าจะ เป็น สิ่งที่ มีความสมบูรณ์หรือว่าแข็งแกร่งขนาดนี้ได้ก็ถือว่า ไม่ธรรมดานะครับฉะนั้นเมื่อเราได้ มาก็มีโอกาสก็ได้ นำไปบูชาสักการะ ที่บ้านเราเป็นสิริมงคลต่อบ้าน ฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่ ชาวพุทธทั้งหลายที่ได้ไปบูชาสักการะ ในสมัยก่อนในมหาลัย ที่มีความ สมบูรณ์หรือว่ามีความเจริญรุ่งเรือง หลวงพ่อองค์ดำก็อยู่ในมหาลัยนาลันทาซึ่งมีความเจริญรุ่งเรือง มาตั้งแต่สมัยครั้งพุทธกาลแล้วก็สมัยพระเจ้าโศกมหาราชแล้วก็สมัย พระถังซัมจั๋ง จนมา ล่มสลายในพ.ศ. หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อย ฉะนั้นก็ถือว่า มีความ เจริญรุ่งเรืองมาหลักของพุทธศาสนาที่ ได้เผยแผ่ไป ในทิศต่างๆก็ในสมัยของ พระเจ้าโศกมหาราชนำ พระธรรมทูตไป เก้าสายนะครับแล้วก็สมัยต่อมาก็สมัยพระถังซัมจั๋งที่ นำพระได้ ไป เผยแผ่หลักธรรมะคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ไปเผยแผ่ ในทิศต่างๆต่อมาก็ ส่วนเหล่านั้นก็ยัง มีความเจริญมีความ ศรัทธาหรือว่าความตั้งมั่น ในตัว พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองมาจนยุคปัจจุบัน ดังนั้นเราเกิดมาเป็นมนุษย์ได้มาพบพุทธศาสนา เป็นผู้ที่ ได้ มา ปฏิบัติหรือว่าเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ พุทธเจ้าบอกว่ากิจโสมนุสสปฏิลาโภการเกิดเป็นมนุษย์เป็นเรื่องยาก กิจสังสัทธรรมสวนังการได้ฟังธรรมก็เป็นเรื่องยากกิจฉังมัจจานะชีวิตัง การรักษาชีวิตก็เป็นเรื่องยาก กิจโฉพุทธานุปาโท การได้ เกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นเรื่องยากฉะนั้นเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้มาพบพุทธศาสนา จงตั้งใจปฏิบัติตามหลักธรรมะคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อเราตั้งใจปฏิบัติตั้งมั่นในหลักธรรมะ ของพระพุทธองค์แล้ว สิ่งที่เรา ทำมันก็จะได้ผลดังที่เราปรารถนา ดังสุภาษิตที่บอกว่ายาทิสังละตเตพีชังตาทิสังละตเตพลัง กัลยาณกาลีกัลยาณังปาปะกาลียปาปะกัง บุคคลจะหว่านพืชเช่นไรย่อมได้ผลเช่นนั้นทำดีย่อมได้ผลดีทำชั่วย่อมได้ผลชั่ว ดังนั้นเมื่อเราได้ ปฏิบัติ ตามธรรมะ หรือว่าตามหลักของโอวาปาติโมกข์ที่พระองค์แสดงต่อพระอรหันต์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปที่เมืองพาราณสีเอ่อเมือง อ่า ราชคฤห์หรือว่าวัดเวฬุวันซึ่งห่างจากหลวงพ่อองค์ดำก็สิบสองกิโล นั้นพระองค์ก็บอก หลักการ สามวิธีการหกอุดมการณ์สี่ หลักการของพุทธศาสนาคือ ไม่ทำบาป แล้วก็ทำความดีแล้วทำจิตใจให้บริสุทธิ์นี่เป็นหลักการของพุทธศาสนา ส่วนวิธีการก็คืออนุปวาดุอนุปคาโตปาติโมเคจะสังวโรมัตตัญญุตาปทัสมิงปัญญตะสยนาสนังอธิกิเตอาโยโคเอตังพุทธานาสาสนัง ก็คืออย่าไปว่าร้ายบุคคลอื่นอย่าไปเบียดเบียนบุคคลอื่นให้สำรวมในศีลปาติโมกข์ อันนี้เป็น วิธีการ ของพุทธศาสนาส่วนอุดมการณ์ก็คือให้มี ขันติปรมังตโปติติฆา นิพพานังปรมังติวนันติปุตตาก็คือให้มีความอดทนอดกลั้นให้มีรู้จักความเป็นสมณะ ให้มีความเพียรเผากิเลสแล้วก็ให้มีพระนิพพานพระนิพพานเป็นเป้าหมายสูงสุด อันนี้เป็นหลักการสามวิธีการหกแล้วก็อุดมการณ์สี่ของพุทธศาสนา อันนั้นนี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่ ผู้ใดทำ ผู้นั้นก็จะได้รับผล อย่ามารอให้คนอื่นทำให้นะครับ ถ้าเรารอให้คนอื่นทำให้นี่ก็ เป็นเรื่องยากที่จะได้สำเร็จผล นั้นเราได้มา กราบมาไหว้ได้มาบูชาสักการะ ก็ขอให้ตั้งจิตตั้งใจทำจิตให้ผ่องใสทำใจให้เบิกบาน ตั้งจิตทำบุญทำทาน รักษาศีลเจริญภาวนา อานิสงส์เหล่านั้นก็จะได้สำเร็จผล ดังที่เรา ปรารถนาขอให้ทุกท่านจงหายทุกข์หายโศกโรคภัยตลอดกาลนานเทอญ